ครับ สวัสดีครับ ผม ติงลี่ธนากรมโนมัยนะครับผม ทางช่อง พรพระเครื่อง Channel นะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอา พระเครื่อง รูปหล่อโบราณอีกชนิดหนึ่งครับเป็นพระเครื่อง หลวงพ่อเงิน วัดป่ามะไฟนะครับ อีก องค์หนึ่งครับ มาทำคลิป บรรยาย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งพระเครื่ององค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็น พระเครื่องรูปหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ หลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับ ซึ่งเป็น พระ เครื่องอีก องค์หนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบแล้วก็ได้นำเอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เป็นพระเครื่องที่ หล่อแบบโบราณนะครับโดยปั้นหุ่นเทียนขึ้นมาทีละองค์และหล่อทีละองค์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับอีกเป็นคลิปหลวงพ่อเงินที่ผมได้ทำไปนะครับคลิปนี้เป็น อีกคลิปหนึ่งเป็น อี พี สองแล้วนำอีกองค์หนึ่งนะครับ มาเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับซึ่งเป็น พระเครื่องที่มีความโดดเด่นนะครับ ทางด้าน พุทธลักษณะศิลปะการทำการหล่อแบบโบราณคือการปั้นหุ่นเทียนหล่อขึ้นมาทีละองค์คล้ายๆกับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่ง จะมีเนื้อหา ที่แปลก ไปอีก จากองค์อีก คลิปก่อนนะครับที่ผมได้นำมาเสนอหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกไอ้หลวงพ่อเงิน วัดป่ามาไฟอีกองค์ที่ผมทำลงคลิปไปนั้นนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่ง มีพุทธลักษณะที่ โดดเด่นนะครับแต่องค์นี้นะครับเป็น เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดผมก็เลยนำเอาพระเครื่องที่ผม องค์นี้มาเปรียบเทียบให้ ทุกท่านได้ดูพุทธลักษณะนะครับการทำ หล่อหลวงพ่อเงินวัดป่าไฟแบบโบราณให้เพื่อนได้ชมกันครับองค์นี้ก็เหมือนเหมือนเดิมครับพุทธลักษณะนะครับ พุทธลักษณะของหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็น หล่อโบราณนะครับเป็นวัดป่าไฟนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับพุทธลักษณะขององค์นะครับมี ความคล้ายคลึงกัน นะครับ เป็นเชิงชั้นศิลปะแบบ โบราณนะครับ หล่อปั้นหุ่นเทียนที่ขึ้นมาทีละองค์นะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นบล็อก นะครับองค์นี้ก็จะเป็น ห้าชายเหมือนกันนะครับดูนะครับดูพุทธลักษณะนะครับ จะสังเกตนะครับพี่สังเกตนะครับเนี่ยชายตรงนี้ครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชายนะครับ ห้าชายนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับทองสำริดนะครับตรงนี้นะครับเป็นทองสำริดซึ่งเนื้อสำริดนั้นจะประกอบด้วยโลหะสามชนิดนะครับ ซึ่งคนสมัยโบราณนะครับ จะ นำมาทำนะครับ นำมาทำนะครับนำมาทำ นะครับ สังเกตนะครับหลัง หลัง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่นะครับ หลังจะเป็นสี่นะครับ นะครับดูนะครับ พี่ๆดูนะ หนึ่งนะครับ ทีนี้ ผมจะเอามาให้ดูลักษณะทางกายภาพนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงของ หลวงพ่อเงิน วัดป่าไฟนะครับอีกองค์นี้เดี๋ยวผมจะเอาอีกองหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ทำไมผมถึงว่า พระหลวงพ่อเงินวัดป่าไฟนะครับเป็นพระที่ ปั้นหุ่นเทียนแล้วหล่อขึ้นมาทีละองค์เหมือน หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้มีความโดดเด่นนะครับ มีความโดดเด่นสวยงามแล้วก็เป็นศิลปะ ของวัดป่ามะไฟโดยตรงนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับมีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ความโดดเด่นสวยงามเพราะว่าองค์นี้นะครับยังมี ความเป็นธรรมชาตินะครับ ศิลปะเชิงช่างเป็นเอกลักษณ์ของวัดป่ามะไฟนะครับ ซึ่ง วัดป่ามะไฟนั้นนะครับ ทำหลวงพ่อเงินองค์นี้ขึ้นมาพร้อมกับพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาของของวัดบางคลานนะครับ แต่ ก็จะมีพุทธศาสนาแล้วก็วิธีการทำก็คือ หล่อขึ้นมาทีละองค์นะครับหล่อขึ้นมาทีละองค์นะครับ พี่ดูนะ ทีนี้นะครับเห็นไหมครับ พี่เห็นไหมครับนี่รอยตะกัน นี่รอยตะกันนะครับ พุทธลักษณะรอยตะกันนะครับ รอยตะกันรอยการหล่อหลอมนะครับหล่อหลอม โลหะเข้าไปก็จะมีเกิดรอยไหม้นะครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมครับพวกคราบตัวนี้ก็คือดิน เบ้านะครับ ดินเบ้าครับ เห็นไหมครับ ดินเบ้านะครับคราบสี อมเขียวนี่ครับนี่ครับคำในติดในซอกพวกนี้ครับคือดินเบ้า นี่คือพุทธลักษณะหลวงพ่อเงิน วัดป่ามะไฟนะครับ วัดป่ามะไฟ ซึ่งมีความโดดเด่นและสวยงามนะครับ สวยงามอย่างมากนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับเนี่ยคอรอยคราบดินเบ้าที่ติดตามซอกนะครับ ซึ่งเป็นพุทธลักษณะของ อ่า การหล่อการประกบหล่อพิมพ์และมีดินเบ้ายังติดอยู่ยังล้างไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือหน้าตาของหลวงพ่อนะครับก็คือไม่ชัดไม่เต็มนะครับจมูกก็มาเป็นอย่างนี้ครับ เนื่องจาก ตอนปั้นหุ่นเทียนนะครับแล้วก็หล่อหลอมที่ลงไปเกิดการชำรุดตอนช่วงระหว่างเท เทลงไปก็จะเกิดเป็นธรรมชาติซึ่งลักษณะธรรมชาติพวกนี้ครับทำให้ดูทำให้ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับให้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับมีการไหลของโลหะนะครับ มีคราบตะกันไอ้คราบเบ้าดินเบ้าครับ เบ้าดินติดอยู่ตามซอกนะครับ นี่คือหลักการพิจารณานะครับนะครับพระแท้ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนะครับผมมาให้พี่ดูนะครับเนื้อสำริดนะ เนื้อสำริดมาให้พี่ๆได้ศึกษาพิจารณานะครับ ศึกษาและพิจารณานะครับอ่าศึกษาพิจารณา คลิปนี้นะครับจะทำให้พี่ได้เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ ความเก่าของเนื้อพระอายุพระแล้วก็ถ้าพี่ดูคลิปนี้นะครับพี่จะจะได้ดูพระ หล่อวานพระ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา พิมพ์นิยมเป็นนะครับนะครับมีความมีความตึงของผิวนะครับ เห็นไหมครับ ความตึงแล้วก็เนี่ยเส้นสายสังกติเนี่ยปาดมีความเป็นแท่งสวยงามนะครับ ชายจีวรนะครับ มีความสวยงามนะครับนี่ครับลักษณะโดดเด่นนะครับ มีการไหลของน้ำนี่คือ ขาดน้ำตกนะครับก็เรียกว่าอาการแตก ของโลหะที่ไหลนะครับไหลนะครับนะครับนี่ ซึ่งเป็นธรรมชาติพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติพวกนี้นะครับ ทำให้การดูพระ พิจารณาพระได้ง่ายขึ้นนะครับในตระกูลของ หลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติเนาะ นะครับพี่ดูนะครับตรงนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับนะเนื้อสำริดนะผมก็เลยอยากทำคลิปนี้นะครับขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ หลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับ ให้ ท่านพี่ๆท่านที่เป็นนักสะสมพระเครื่อง นักเลงพระเครื่อง หรือท่านใดที่ แสวงหาพระเครื่องเป็นลูกศิษย์หาสายหลวงพ่อเงินนะครับ ได้ เอามาใช้กันนะครับ นะครับดูนะครับผิวพรรณนะครับวรรณะนะครับ ผิวพรรณวรรณะพระแท้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ก็เห็นเป็นคราบนะครับเห็นไหมครับดินเบ้านะครับ ดินเบ้านะครับที่ยังติดยังอยู่นะยังล้างเอาไม่หมดนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับซึ่งพระหลวงพ่อเงินพระหลวงพ่อเงินนี้นะครับพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดป่าไฟเนี้ยสร้างมาก็นับร้อยปีแล้วนะครับนะครับ ก็จะเห็นความตึงของผิวนะครับ ความตึงของโลหะ นะครับเห็นไหมครับ นะก็ผมอยากเอามาให้พี่พี่พี่พิจารณาแล้วก็ดูเรียนรู้ศึกษา โลหะที่เป็นพระแท้ที่ทันยุคหลวงพ่อเงินจริงๆนะครับแล้วก็มีความตึงนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ พี่พี่เห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับ นะครับเห็นไหมครับเมื่อ นะครับวิธีการทำเขาหล่อเขา หล่อทีละทีละองค์ครับปั้นหุ่นทีละองค์แล้วก็หล่อออกมาทีองค์แล้วหล่อเสร็จออกมาเป็นองค์แล้วนะครับ บางองค์ ถ้าสวยเขาก็จะไม่แต่งพิมพ์นะครับแต่เขาก็จะเอาน้ำยาทา เคลือบอีกชั้นหนึ่งเพื่อรักษาผิวพระให้มีความสวยมีความงามเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลักการพิจารณานะครับทีนี้พี่ดูสาเห็นไหมครับ สา เห็นไหมครับสา เห็นไหมครับสานี่ครับนี่คือรอยสา คือรอยตะกันนะครับรอยสาคือรอยตะกันคือรอยไหม้ของโลหะแล้วกับน้ำยากับหุ่นเทียนกับเทียนที่เมื่อเทโลหะไปเทียนก็สำรอกออกนะครับก็จะเกิดรอยไหม้นะครับยังมีรอยไหม้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดทองสำริดนะครับเป็นเป็นสำริดนะครับ สำริดนะครับ ซึ่งสำริดก็จะประกอบด้วยโลหะสามชนิดนะครับ มีส่วนผสม อีก ได้หลายอย่างนะครับแต่ตัวนี้เป็นสำริดทองนะครับ นะครับ ซึ่งหลักการพิจารณาหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับ เป็น พุทธลักษณะที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับมีความเป็น ความเป็นโบราณเป็นความเป็นธรรมชาติความเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ในการทำนะครับ นะครับ ซึ่งมีเสน่ห์ น่าดึงดูดนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นออกวัดไหนนะครับแต่ถ้าได้ทันท่านได้ทันหลวงพ่อปลุกเสกทานจิตนะครับล้วนมี พุทธาคมล้วนมีความขลังมีความเสน่ห์ นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับก็คือถ้าเราเล่นพระนะครับเราจะจะเล่นทุกทุกแนวทุกสายนะครับ ทุกแนว เล่นที่ถึงที่ทันนะครับนี่คือเป็นหลักการ พิจารณานะครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่ออยากให้พี่ๆนะครับได้นำไปเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับ เชื่อในสิ่งที่ เห็น นะครับ ที่เราเห็นแล้วก็ จะได้เล่นพระเช่าพระได้ถูก ที่ถูกทางเมื่อเชื่อ นะครับ นะครับพี่ดูนะครับนี่คือหลักการดูพระเครื่องนะครับ พระเครื่อง จะได้ไม่ จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาได้แนวทางในการตัดสินใจเช่าบูชาพระ กับใครๆนะครับอ่า นะครับ นี่ที่ผมเอามาสอนเห็นไหมครับรอยตะกันรอยสาเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่รอยสานี่ครับนี่นี่รอยสาเห็นไหมครับ ซึ่งพระองค์นี้มีความคลาสสิกมีความสวยโดดเด่นนะครับโดดเด่น โดดเด่นมากนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับโดดเด่นมาก โดดเด่นมากนะครับสวยงามมากนะครับ ดูกันไปเพลินๆนะครับ <laughs> ก็ ก็คือพิจารณาเอานะครับผมก็อธิบายไปตาม เนื้อผ้าแล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ห้าชายนะครับเป็นพิมพ์ห้าชายก็จะเหมือนกับองค์ที่แล้วที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ เห็นครับพุทธลักษณะนะครับ บ่งบอกถึง เอกลักษณ์ของวัดป่าไฟนะครับนี่คือ ได้ผมได้เอามาให้ศึกษาได้ได้เรียนรู้เพื่อ อนุรักษ์นะครับเพื่อสืบสาน พระเครื่องที่ทางหลวงพ่อเงินนะครับนะครับเป็นทางเป็นพระเครื่องอีกทางเลือกหนึ่งที่ ให้เพื่อนได้ ลองศึกษาแล้วก็ ชมแล้วก็เลือกเช่าบูชาอาราธนาติดตัวได้นะครับ นะครับ นะครับ นะนะครับ ถ้าเป็นสาย หลวงพ่อเงินหรือศิษย์หลวงพ่อเงินจริงนะครับจะ เล่นจะเก็บจะเช่าหา เก็บสะสมไว้ ในยุคที่ทันท่านนะครับ ก็มีหลาย หลาย หลายๆวัดนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ของหลวงหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินได้ได้ได้สร้างรูปหล่อหลวงพ่อเงินขึ้นมาบ้างเช่น หลวงพ่อเงิน ออกวัด เขารูปช้างนะครับนะครับลูกช้างวัดเขารูปช้างนั่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ใครได้ดูหลวงพ่อเงินวัดเขารูปช้างก็จะเป็นหน้านกฮูกนะครับนะครับอันนั้นก็เป็น เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินสร้างขึ้นมาแต่อันนี้องค์ที่ท่านเห็นนี้เป็นวัดป่ามะไฟนะครับเป็นพระเครื่องที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นะครับ มีมนต์เสน่ห์นะครับนะครับเห็นไหมครับดูดูรอยตะไบนะครับ รอยตะไบเป็นเชิงช่าง ชาวบ้านนะครับที่ทำ ที่ออกมามีมนต์เสน่ห์มีความเข้มขลังนะครับ มีความเสน่ห์มีความเข้มขลังนะครับ นะเห็นไหมครับ นี่คือผมอยากให้ เพื่อนๆได้ ชมน้องๆนะครับน้องๆคุณลุงคุณป้าคุณอาอาที่ รักและเคารพศรัทธาหลวงพ่อเงินนะครับ ได้ศึกษาได้เห็นพระแท้พระองค์จริงที่ทันหลวงพ่อจริงๆนะครับจะได้ไม่ เป็นแนวทางในการ เล่นหา เช่าซื้อ เช่า ซื้อบูชาแล้วมาสะสมนะครับ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือน นะครับ พุทธคุณเมตตามหมคงกันชาตีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ อาราธาน ติดตัวไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็ทำธุรกิจอะไรค้าขายอะไรก็ขอพรจากหลวงพ่อได้นะครับหลวงพ่อช่วยแน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเงินเป็น พระเกจิที่เป็นพระอรหันต์นะครับมีความ นะครับ ดูนะครับ นี่คือผมนำคลิปนี้ มาให้พี่ๆได้ดูนะครับ สองเนื้อกันชัดไปเลยเนาะ เห็นไหมนะครับเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ก็จะเหมือนตัวนี้ครับเนี่ย ชายโยตัวนี้ก็จะเป็นแท่ง เห็นครับแท่งสี่เหลี่ยมเลยครับคมนูนเด่นขึ้นมาเลยครับ หนึ่งชายที่หนึ่งชายที่สองชายสามสี่ ห้าชายพิมพ์ห้าชายเหมือนคลิปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นหลวงพ่อเงิน อีคลิปนั้นก็ เข้าไปดูในช่องผมนะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกับน้องๆน้องที่กำลังศึกษาหลวงพ่อเงินดูดูเนื้อโลหะหลวงพ่อเงินอยู่นะครับ ก็ผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดแชร์ คลิปนะครับช่อง พรพระเครื่อง Channel บน ทาง YouTube ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็น ค่าครูค่าสอนเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผมและผมจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ คลิป พระแท้ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ อ่านะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับนี่วิธีการดูนะครับเห็นไหมครับ เนื้อโลหะผมซูมให้ดูนะครับพลิกให้ดูนะครับดูนะครับ นี่ก็คือความเก่า นะครับ ความเก่า นะ พิมพ์ดูพิมพ์ดูลักษณะนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกองค์หนึ่งให้ดูมาเปรียบเทียบว่า วัดป่ามะไฟ มีลักษณะ พุทธลักษณะยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ได้ศึกษานะอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะทองสำริดนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับองค์นี้เป็นเนื้อทองทองเหลืองนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของวัดป่ามะไฟนะครับเห็นไหมครับ ที่ดูนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของวัดป่าไฟจะมีพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับพุทธลักษณะพิมพ์ทรงอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟเนี่ย จะสร้าง พร้อมกับพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตา นะครับหลวงพ่อพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับนะครับหรือไม่ก็มีอายุมากกว่าพิมพ์ขี้ตา ด้วยซ้ำนะครับผม นะครับพุทธลักษณะเหมือนหลวงพ่อเงินก็คือ ช่าง เขาก็แกะเชิงช่าง ดูองค์หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเป็นรูปร่างสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ นะครับ นะครับเป็นเอกลักษณ์พุทธลักษณะที่สวยโดดเด่นมากนะครับ ผมให้พี่ดูดูได้ดูโลหะแท้นะครับ วิธีการ ดูนะครับเมื่อเราทาง นะครับ เขาบอกว่านะครับ ใครเล่นพระเป็นใครเล่นพระถึงเขาบอกให้ดูหน้าพระก็รู้ว่าคนนั้นมีความรู้เก่งขนาดไหนนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยและเหมือนหลวงพ่อเงินที่สุดนะครับ เอกลักษณ์นะครับโดดเด่นองค์นี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้ายังไงคลิปนี้นะครับถ้าเป็น อ่าพี่คิดว่าพี่ชอบชื่นชอบแล้วก็อยากสนับสนุนช่องผมนะครับได้ทำได้ทำคลิปดีขึ้นมาแล้วก็สอน เพื่อนๆสอนน้องๆนุ่งๆนะครับแล้วก็แนะนำ อาอาจารย์ทั้งหลายนะครับแล้วคนที่เล่นพระหลงทางผิดทางนะครับ ก็อยากให้เปิดอกเปิดมุมมองใหม่ๆเปิด mindset ใหม่ๆแล้วก็ ลบ ภาพความทรงจำเก่าๆที่เราเล่นพระผิดทางไปแล้วก็มาดูคลิปผมนะครับคลิปผม แล้วพี่ก็จะรู้เองว่าพระแท้เป็นเช่นไรนะครับจะได้เป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับดูนะครับ อ่าครับผมเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับ นี่คือพุทธลักษณะที่เป็นพระหล่อ นะหลวงพ่อเงินวัดป่าไฟเนี่ยจะหล่อทีละองค์นะครับไม่ได้หล่อช่อนะครับหล่อทีละองค์ปั้นหุ่นเทียนละองค์นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ จะลงทำคลิปหลวงพ่อเงินล้วนๆนะครับให้ได้ศึกษาให้ได้ดูนะครับ จะได้เป็นแนวทางนะครับเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับ คนได้เล่นได้ศึกษา พระให้ถูกทางนะครับ นะครับมองธรรมชาติให้เป็น รู้จักเปิด โลกทัศน์รู้จักยอมรับนะครับในสิ่งที่อะไรใหม่ๆแล้วก็เปลี่ยน mindset นะครับ เห็นไหมครับนี่ผมซูมให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือ พระแท้นะครับอยู่ที่ไหนก็แท้นะครับมาเป็น อยู่ที่ไหนก็แท้นะครับนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ผมก็ ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ ความแนะนำ ในการแนะนำการดูพระเครื่องสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสายหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟหรืออีกหลายวัดที่ท่านหลวงพ่อนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็น ค่าครูนะครับ หนึ่งยอดไลค์หนึ่ง หนึ่งกดติดตามนะครับก็เป็น กำลังใจ ที่ทำให้ผมได้อยากทำ อยากทำคลิปดีอยากเอามาแนะนำสิ่งดีมาให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันนะครับยังไงผมฝาก เนื้อฝากตัวได้นะครับผมติงลี่ธนกรมโนมัยครับทางช่องพรพระเครื่อง Channel นะครับเพิ่งเปิดช่องขึ้นมาใหม่นะครับอยาก อยากแนะนำอยากสอน อยากเอาความรู้ที่ผมได้สะสมมา เกือบสามสิบกว่าปีนะครับสามสิบกว่าปีนะครับได้มา แนะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าพระแท้เป็นเช่นไรและวิธีการดูเป็นเช่นไรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเล่นพระเครื่องให้ถูกทางนะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบนะครับขอจบ คลิปแนะนำพระเครื่อง ด้วย คลิปนี้รูปนี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดป่าไฟเนื้อทองสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เพื่อ อ ได้มีการเรียนรู้ได้เป็นองค์องค์ความรู้ตกผลึกเพื่อไปศึกษา แล้วก็นำความรู้ของเพื่อนไปใช้ เกิดให้เกิดประโยชน์ได้ถูกทางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมติงลี่ธนากรมโนมัยทางช่องพรพระเครื่อง Channel บนช่องทาง YouTube นี้ ก็ ขอให้เพื่อนๆ น้องๆนะคุณคุณพี่คุณป้าน้าอานะครับได้ ความรู้เกร็ดเล็กน้อยนี้ที่ผมทำให้นี้นะครับ ได้มีความสุขและนำไปต่อยอดในการศึกษา พระเครื่อง อีกหลายๆสำนัก นะครับ หรือ ต่อไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปในการแนะนำ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่าน ชมพระเครื่องและศึกษาพระเครื่องอย่างมีความสุขนะครับ นะครับ นะครับ ครับสวัสดีครับผม